สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาอัปเดตอยู่ 2 เรื่องนะครับ ก็คือเรื่อง stimuluscheck นะครับผม ซึ่งอาทิตย์หน้าแล้วนะครับ วันอังคารวันที่ 8 Senate ก็จะกลับมาจากพักร้อนนะครับ ก็จะมาโหวตกันนะครับผม แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ผมจะพูดถึงวันนี้นะครับ ก็คือเรื่องเงิน FEMA นะฮะ ว่ามีรัฐไหนอนุมัติไปแล้วนะฮะ 45 รัฐนะครับผม แล้วก็หลังจากอนุมัติไปแล้วจะจ่ายวันไหนนะครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตให้ฟังนะครับผม เงิน FEMA หรือ LWA นะครับ ซึ่งย่อมาจาก Lost Wage Assistance นะครับ ซึ่งคุณสมบัติก็คือคนที่ยังเคลม fully and partially นะฮะ unemployment นั่นเองนะครับผม ก็คือ fully ก็คือคนที่ตกงานและยังไม่มีงานทำนะครับ partially ก็คือคนที่กลับไปทำงานแล้วบางส่วนนะฮะ อาจจะเป็น part time แต่ก็ยังเคลมในส่วนต่างอยู่นะครับผม ซึ่งจะต้องเป็นคนที่ตกงานในช่วงโควิดนะฮะ ก็จะได้เงิน FEMA นั่นเองนะครับผม ซึ่งรายละเอียดแต่ละ state เขาก็จะแจ้งมานะฮะว่าให้ทำยังไงให้เริ่มเคลมได้ตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับผม ซึ่งมีความหลากหลายมากครับผม เดี๋ยวผมจะมาบอกเลยนะครับว่าแต่ละรัฐเริ่มจ่ายเงินเมื่อไหร่นะครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาจะให้คุณทำยังไงต่อไปนะครับ ขั้นตอนก็เป็นเรื่องของทางรัฐเลยนะครับ เขาก็จะแนะนำให้คุณทำเงิน FEMA นะครับ หลังจากที่ได้รับอนุมัติไปแล้วนะครับ แต่ละรัฐก็จะใช้เวลาในการเซตระบบจ่ายเงิน ซึ่งไม่เหมือนกันนะครับผม ล่าสุดรัฐเดลาแวร์นะฮะ ยังไม่มีข้อมูลที่จะระบุวันจ่ายเงินนะครับ อิลลินอยส์ก็ด้วยนะครับ เวสคอนซินอีก 2 เดือนโน่นนะครับ เซาท์แคโรไลนาก็ยังไม่ระบุวันนะครับ นอร์ทดาโคตากลางกันยานี้นะครับ แล้วก็มินนิโซตาสิ้นเดือนกันยา ฟลอริดายังไม่ระบุวันนะฮะ ฮาวายก็เร็วๆนี้ครับผม ไวโอมิงก็เร็วๆนี้นะครับ ออริกอน 2-3 อาทิตย์นะครับ แล้วก็เวสต์เวอร์จิเนียยังไม่ระบุวันนะฮะ โอไฮโอปลายกันยานะครับผม เวอร์จิเนียก็ยังไม่ระบุนะครับ แล้วก็รัฐเมนก็ยังไม่ระบุด้วยนะครับ อาร์คันซออาทิตย์หน้านะครับ คอนเนคติคัตกลางเดือนกันยานะครับ แล้วก็ PA รัฐของผมนะครับ 6 กันยานี้นะครับ ดีใจด้วย แล้วก็วอชิงตันก็ยังไม่ระบุนะฮะ นิวแฮมเชียร์เร็วๆนี้ นิวยอร์กอีก 2-3 สัปดาห์ 阿ลาสกาปลายเดือนตุลาโน่นนะครับ มี FC ของผมถามมาอยู่นะครับ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ จอร์เจีย 3-4 อาทิตย์นะครับ เวอร์มอนต์ 2-3 อาทิตย์นะครับผม มิสซิสซิปปีกลางเดือนกันยานะครับ รัฐเทนเนสซีจ่ายไปแล้วนะครับ ดีใจด้วยโรดไอแลนด์กลางเดือนกันยานะครับ แล้วก็แมสซาชูเซตส์นะฮะ เริ่มทยอยจ่ายเป็นบางส่วนแล้วนะครับผม ถัดมาก็อลาบามานะครับ จ่ายอาทิตย์หน้าแล้วนะครับ ดีใจด้วยนะครับ แคลิฟอร์เนียแคลิฟอร์เนียจะทยอยจ่าย 2 ครั้งนะครับผมคือ เขาอาจจะจำแนกจ่ายเป็นอาทิตย์เว้นอาทิตย์หรือเปล่า อันนี้ไม่ทราบนะครับผม อินเดียนากลางเดือนกันยานะครับผม และก็นอร์ทแคโรไลนาเร็วๆนี้นะครับ เท็กซัสจ่ายไปแล้วนะครับผม เคนตักกี้เร็วๆนี้นะครับ มิชิแกนยังไม่ระบุวันนะครับ ตามด้วยแมริแลนด์ด้วยนะครับ ก็ยังไม่ระบุวัน ไอดาโฮด้วยนะครับ ก็ยังไม่ระบุวันนะครับผม โอคลาโฮมานะครับ กลางกันยา แล้วก็ ถัดมาก็เป็น มอนทานานะครับ มอนทานาก็ จ่ายแล้วดีใจด้วยนะครับผม โคโลราโดนะฮะ กลางเดือนกันยานี้นะครับผม แล้วก็มิสซูรีจ่ายแล้วนะครับ ยูทาห์กลางกันยานี้นะครับผมอาริโซนาลุยเซียนา นิวเม็กซิโกนะฮะ รัฐแรก ๆ จ่ายไปแล้วนะครับ มาถึงเรื่องเงิน stimulus นะฮะ เงิน stimulus package นะฮะ คือ อาทิตย์หน้าแล้วนะครับผมอาทิตย์หน้านี้วันที่ 8 นะครับ ทาง Senate นะฮะก็กลับมาจากพักร้อนนะครับผมก็จะมี 2 ประเด็นนะครับ ก็คือทาง Republican นะฮะเขามีbudget ตัวเดิมก็คือ 1.3 1.3 trillion นะฮะซึ่งเขาดีลกับทางแนนซี่แล้วไม่เป็นผลนะครับผม แล้วก็เขาก็ยังออก Skinny Bill ตัวใหม่มานะฮะ แล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนแปลงอะไรอีกไหมนะครับ ภายในอาทิตย์นี้เขาก็จะออกมานะฮะ ซึ่งเขามี 2 บิลนะฮะ บิล Skinny Bill 500 billion แล้วก็บิลตัวเดิมนะฮะของเขา 1.3 trillion นะครับผม ยังไงก็แล้วแต่นะครับ ภายในวันนี้หรือเร็วๆวันนี้นะฮะเขาจะต้องมาคุยกับแนนซี่เพื่อที่จะให้ผ่านเหมือนอย่างที่เขาได้คิดไว้นะฮะ อยากจะให้ผ่านเป็นบางจุดที่สำคัญก่อนนะครับ เพื่อที่จะ avoid government shutdown นั่นเองนะครับผม เพราะว่า เขาจะต้องมา deal budget ปีหน้าด้วยนะครับผม แล้วก็จะต้องมาผ่าน stimulus check ของปีนี้ด้วยนะครับผม ซึ่งถ้าเขาทำช้าก็จะเกิดผลเสียนะฮะ คือ government shutdown นั่นเองนะครับผม ซึ่งเราก็มาดูกันนะครับว่าทางแนนซี่จะยอมไหมนะครับ ยังไงผมคิดว่าแนนซี่ก็ต้องยอมนะครับ เพราะว่า ถ้าเกิด government shutdown นี้จะมีผลเสียเกิดขึ้นอีกเยอะเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวอาทิตย์หน้านี้เรามา ลุ้นกันนะครับว่าเขาจะออกมา ในบิลตัวไหนที่จะผ่านนะฮะ จะโหวตผ่านแล้วก็จะได้อะไรมั่งนะครับผม ณ ตอนนี้เรายังไม่รู้นะครับผม ก็ วันนี้หรือวันพรุ่งนี้นะฮะทางแนนซี่อาจจะคุยกันคร่าวๆก่อนนะฮะว่า เขาจะต้องให้ผ่านตัวไหนมั่งนะครับ มีบิลตัวไหนก่อนที่จะมาโหวตใน Senate นั่นเองนะครับผมเพราะว่า ทางแนนซี่และชักชูเมอร์ก็ได้โหวตผ่านจาก House มาแล้วนะฮะตัวเก่าซึ่งมันงบประมาณสูงนั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นเขาจะต้องคุยกันทุกวิถีทางนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้เกิด government shutdown นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของ stimulus check นะครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้นเรายังไม่สิ้นหวังนะครับผมอาทิตย์หน้ายังไงก็แล้วแต่นะฮะเรามาดูกันว่าเขาคุย กันยังไงนะครับผมเพราะว่าโค้งนี้คือโค้งสุดท้ายละ ถ้ายังมา เล่นเกมกันอีก ผลเสียเกิดขึ้นแน่นอนครับผมไม่ว่าจะเป็น government shutdown สายการบินตกงานนะฮะเพิ่มนะครับผม แล้วก็มาพูดถึง การกลับไปทำงานนะครับ เป็นเคสตัวอย่างนะครับสำหรับเกิดขึ้นสำหรับตัวผมเองนะครับ แล้วผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับหลาย ๆ คนนะครับ ที่จะต้องถูกที่ทำงานโทรเรียกให้กลับไปทำงานนั่นเองนะครับผม ถ้าเกิดผมปฏิเสธว่าไม่ไปไม่อยากไปนะครับ ทางที่ทำงานหรือบริษัทก็จะติดต่อกับ state นะฮะแล้วเราก็จะสูญเสีย benefit ของ การเคลมเงินว่างงานนะครับผม เพราะฉะนั้น ผมเลยตัดสินใจนะครับกลับไปทำงานนะครับผมแล้วก็เราได้เวลาชั่วโมงลดลงนะครับ ก็ยังดีนะครับ ข้อดีที่ผมตกลงนะครับ เพราะผมคิดว่าถึงเรากลับไปทำงาน เราได้ชั่วโมงการทำงานลดลง เราก็ยังเคลม partial unemployment ต่อได้ แล้วเราก็ยังได้รับเงิน FEMA นะฮะซึ่งรัฐ PA ก็จะเริ่มจ่ายวันที่ 6 นี้นะฮะเขาก็จะเริ่มส่งจดหมายมาให้ไปทำ เคลมนะฮะซึ่งจะเป็นหน้าเดียวกับการเคลมเงินว่างงานนะครับผม ถ้าเพื่อนๆ พี่ๆ ถามมาเกี่ยวกับ จะเคลมยังไงจะได้เท่าไหร่ บางรัฐการเคลมไม่เหมือนกันนะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นขอให้ อ่านจดหมายที่เขาส่งมาให้นะฮะหรืออาจจะเป็นเมลนะฮะว่าคุณจะต้องทำยังไงต่อไปนะครับ การกลับไปทำงานก็เป็นการตัดสินใจของผมเองนะครับผมเพราะว่าถ้าผมไม่ตัดสินใจกลับไปทำงาน ผมก็จะถูกตัด benefit ของ เงินที่จะได้รับนะฮะเป็นส่วนต่างนะฮะคือ partial unemployed นั่นเองนะครับผมแล้วผมก็จะไม่ได้เงินช่วยเหลือ FEMA นะครับถ้าผมปฏิเสธว่าไม่อยากกลับไปทำงานนะครับ อันนี้คือ ฝากให้เพื่อนๆเป็นข้อคิดด้วยนะครับผมในการเคลมเงิน ว่างงานนะครับ แต่ละรัฐ เคลม ไม่เหมือนกันนะครับผมส่วนต่างของแต่ละคนก็จะได้ไม่เท่ากันนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่ Process ของแต่ละคนนะครับว่าทาง Labor Department เขาให้คุณเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับผมเขาให้คุณ เท่าไหร่ถ้า partial ได้เท่าไหร่นะไม่เหมือนกันนะครับผมถ้าเพื่อนๆหรือพี่ๆถามมาผมก็ไม่สามารถตอบให้ได้นะครับผมแต่ผมสามารถ ให้ข้อมูลที่คล้ายๆกันได้นะครับผมก็คือ ถ้าเกิดไปทำงานแล้วได้ชั่วโมงลดลง คุณก็สามารถเคลม partial unemployment ได้นั่นเองนะครับ ซึ่ง เราก็จะได้เงินส่วนต่างนั้น มานะฮะแล้วเราก็ยังได้เงิน FEMA นั่นเองนะครับผมเงิน FEMA นี้ถ้าคุณกลับไปทำงานแล้ว มันมีกฎที่ว่าคุณจะต้องได้เงิน partial unemployment เนี่ยไม่ต่ำกว่า 100 เหรียญนะครับถ้าได้ต่ำกว่า 100 เหรียญเนี่ยเขาก็จะไม่ให้นั่นเองนะครับผมก็ถือว่าถ้าคุณต่ำกว่า100แสดงว่าคุณมีรายได้ที่มากกว่านั่นเองนะครับเขาก็จะไม่ช่วยเหลือตรงนี้นะครับผม ยังไงก็แล้วแต่ผมคิดว่าการกลับไปทำงานนะครับ ก็ยังดีกว่าตกงานนะครับ เพราะว่าถ้าเราตกงานเกิดวันใดวันหนึ่ง เขาไม่ช่วยเหลือเราอีกต่อไปแล้ว แล้วคนตกงานเยอะๆๆๆขึ้นณปัจจุบันนี้นะฮะก็จะทำให้เราหางานยากขึ้นนะครับผมซึ่งผมคิดว่าผมกลับไปทำงานก่อนดีกว่านะฮะเพราะว่าการกลับไปทำงาน ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ อันนี้ผมก็กลัวเหมือนกัน ไม่รู้ว่าจะมีกฎเกณฑ์อะไรใหม่ ๆ เกิดขึ้น อาจจะ เข้มงวดมากขึ้นนะฮะก็ มาถึงตอนนี้ผมก็ยังคิดว่าจะทำวิดีโอให้ความรู้ให้แชร์ประสบการณ์นะฮะให้กับเพื่อนๆพี่ๆต่อไปนะครับผมแต่ก็จะอาจจะไม่ตอบ คำถามทันทีทันใดนะครับ เพราะว่าก็จะเริ่มกลับไปทำงานแล้วอาทิตย์หน้านะครับ ก็ถ้าตอบช้าก็ขอโทษด้วยนะครับ แต่จะพยายามตอบนะครับผมก็อาจจะไม่ตอบทันท่วงทีทันใดเหมือนอย่างที่เคยทำมานะครับ เพราะว่า บอกเพื่อนๆพี่ๆว่ากลับไปทำงานแล้วนะครับผมแล้วก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะครับว่ากลับไปทำงานแล้วเป็นยังไงเจอปัญหาอะไรมั่งนะครับผมเป็นข้อมูลนะฮะเป็นไอเดียมาแชร์กันแชร์ประสบการณ์กันนะครับผม แล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ เจองานใหม่ที่ดีหรือเจอ สิ่งดีๆนะครับ แล้วก็ขอให้เราสู้ต่อต่อต่อไปนะครับผมทุกอย่างก็จะไปผ่านไปได้ด้วยดีนะครับผม รู้สึกว่าประธานาธิบดีบอกว่าวัคซีนจะ รุดหน้าอาจจะไวก่อนสิ้นปีนะครับ อันนี้ก็ มาลุ้นกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ วันนี้หรือพรุ่งนี้นะฮะว่าแนนซี่ ตกลงกับสตีเวนมานูเชียนนะฮะในเรื่องของ บิลที่เขาจะโหวตอาทิตย์หน้านะฮะเขาจะต้องมาคุยกัน เขาเรียกว่าเป็น outline ก่อนว่า เห็นด้วยไม่เห็นด้วยข้อไหนนะฮะก่อนที่เขาจะมาทำเพราะว่ามันไม่ผ่านไม่ได้แล้วนะครับโค้งนี้โค้งสุดท้ายแล้วเพราะว่าไม่งั้นจะเกิด government shutdown นั่นเองนะครับ ก็คืองบประมาณ ปีนี้ก็จะถูกตัดไปนะครับ ซึ่งจะไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะครับผมเพราะว่า เขาต้องให้ผ่านนะครับ เจอกันวิดีโอหน้านะครับ ยังไงก็ถ้ามีข้อมูลอะไรใหม่ๆดีๆนะฮะ วิลลี่ก็จะมาอัปเดตนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ